ขอบพระคุณคุณอิงสวัสดีทุกท่านนะครับขอบพระคุณพี่อุดม ขอบพระคุณคุณหมวยนะฮะ ผมสุขสันต์นะครับแล้วก็ CHAYO กรุ๊ปก็ตั้งมาตั้งแต่ปี 40 ถ้าผมจะขออนุญาตดูสไลด์สัก5นาทีได้ไหมฮะเดี๋ยวผมพูดไปตามนี้แล้วเดี๋ยว ค่อยถามผมอยากให้ถามผมจะอธิบายธุรกิจเหมือนกันนะฮะขออนุญาตครับ ก็ จะพูดประมาณ5เรื่องนะครับผมใช้ไม่เกิน10นาที นะครับ เรื่องแรกก็คือ structure ของ CHAYO มีก็ CHAYO เข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็มี CHAYO Asset Management มี Property มี Capital มี55 Shopping แล้วก็อันสุดท้ายคือ CHAYO JV นะครับ แล้วก็ Business เราคือบริษัทรับจ้างตามหนี้เราตามให้กับสถาบันการเงินแล้วก็กลุ่มสื่อสารและโทรคมนาคม นะครับแบงก์หลายๆแบงก์เราจ้างเราอยู่นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเราซื้อหนี้เสีย จริงๆรูปภาพไม่พอนะเราซื้อหลายแบงก์มากเลยนะครับ มีอีกหลายแบงก์ที่ไม่ได้อยู่ในนี้นะฮะ แล้วก็เราซื้อหนี้ซื้อทั้งหนี้มีหลักประกันแล้วก็หนี้ไม่มีหลักประกัน อีกอันหนึ่งเราทำ call center call center อันเนี้ยเราไปทำขายของออนไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็รับจ้าง AIS ธกส.และรับจ้างตัวเองเวลา AIS เขาจะเปลี่ยน 2G เป็น 3G 3G เป็น 4G AIS จะทำ call center เวลาทำ Net to Home อะไรพวกนี้ท่านโทร 1185 CHAYO จะเป็นคนรับทุกสายนะครับ เราทำธุรกิจปล่อยสินเชื่อด้วยนะครับปล่อยทั้งแบบมีหลักประกันไม่มีหลักประกันมีหลักประกันก็คิดดอกเบี้ยตามกฎหมายถ้าแบงก์ชาติท่านให้ลดลงเราก็จะลดลงตามนั้นแล้วก็เราได้ไลเซนส์ปล่อยสินเชื่อแบบไม่มีหลักประกันมีทั้งนาโนพิโคแล้วก็ Personal Loan นะครับ อันนี้คือทำ Product ร่วมกับดร.เอ ดร.นนทวัฒน์แล้วล่าสุดเราก็ ทำกับ DOD จะทำกัญชงที่บริษัท CHAYO เนี่ยมีที่ดินอยู่เยอะเพราะว่าเราซื้อหนี้แบบมีหลักประกันมาและที่ดินเป้าหมายก็คือที่เชียงใหม่เนี่ยเรามีอยู่หลายไร่หลายแปลงก็เลยคุยกับ DOD ว่าถ้า DOD เนี่ยไม่ปลูกนะฮะเราซื้อเม็ดพันธุ์จาก DOD มาแล้วเราก็ปลูกเสร็จแล้วก็ DOD คือ อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็รับซื้อเรา 100% แล้วพอซื้อ 100% เสร็จเรียบร้อยเราพัฒนาผลิตภัณฑ์กันก็ตอนนี้จะออกมาสักประมาณ 5-6 ตัวจาก 8 ตัวที่คุยกันไว้ก็จะมีเรื่องผิวอาหารผิวแล้วก็อาหารเสริมอาหารเสริมก็จะเป็นข้อเข่าเป็นนอนหลับเป็น บำรุงคล้ายๆกับดีท็อกอย่างเงี้ยฮะเพิ่มความสบาย อันนี้คือเป็นลูกค้าเรานะฮะที่เมื่อกี้ รูปไม่พอแต่ บางรายการก็ไม่ได้เป็นลูกค้าแล้วนะฮะ อันนี้สัดส่วนรายได้นะครับปีที่แล้วเนี่ยเรามีรายได้ 87% มาจากซื้อหนี้ 11% มาจากงาน service นะครับแล้วก็ 1% มาจาก ปล่อยสินเชื่อแล้วก็ call center นะครับรายได้เราก็จะ growth อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับปีล่าสุดปี63 2563เนี่ยก็คือมีรายได้อยู่เกือบ500 ล้านบาทนะครับ เอา2ตัวรวมกันนะฮะ แล้วก็ อันนี้เราซื้อหนี้เสียอันนี้ภาวะหนี้เสียนะครับปีที่แล้วเนี่ย 3.11% ของ16ล้านล้านบาทที่มีการปล่อยสินเชื่อหนี้เสีย 3% กว่า นะครับก็มีหนี้เสียให้ซื้อเนี่ย 500,000 กว่าล้านบาท อันนี้ไม่รวมของเก่าที่สะสมไม่รวมอยู่ใน AMC ของแบงค์ที่แบงค์เป็นบริษัทแม่นะครับ อีกนิดเดียวครับ <laughs> คุณอิง นะครับอันนี้ผมหยิบตัวเลขมาให้ดูเฉยๆว่าหนี้ที่เราสนใจที่ CHAYO สนใจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือ ที่เป็นสินเชื่อเมื่อกี้เนี่ยที่ประมาณเกือบ500,000 ล้านเนี่ย อันนี้เป็นหนี้รายย่อย 440,000 มี 500,000 กว่าแต่เป็นหนี้ไม่มีหลักประกันแล้วกันฮะเรียกหนี้ไม่มีหลักประกันประมาณเกือบ 150,000 ล้านนะครับ อันนี้เรื่องการเงินก็จะเป็น รายได้ของเรางาน service นะครับอันนี้ จะเรียนนิดนึงว่าตอนนี้ในพอร์ตเนี่ยมีทั้งหมด 60,000 กว่าล้านบาทใน 60,000 กว่าล้านบาทเนี่ยเราตัดต้นทุนไปแล้ว 28,000 ล้านบาทคำว่าตัดต้นทุนไปแล้วเนี่ยก็คือหมายว่าสมมุติเราใช้เงิน100 บาทไปซื้อเนี่ยนะฮะเราจะตัดต้นทุนประมาณ5ปีตอนนี้ครบ5ปีไปแล้วเนี่ยประมาณ2พอร์ตนะครับเพราะฉะนั้นให้ 28,000 ล้านใน 63,000 เนี่ยก็จะไม่มีต้นทุนพอไม่มีต้นทุนมีรายได้จากการเร่งรัดไม่มีต้นทุนไปหักก็จะเป็นรายได้และลบค่าใช้จ่าย มันก็จะวิ่งไปสู่กำไรเลยแต่ส่วนที่พอร์ตยังตัดต้นทุนไม่หมดเนี่ยก็จะมีรายได้หักต้นทุน แล้วก็หักค่าใช้จ่ายก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องการซื้อนะฮะการซื้อนี่จะซื้อมานะครับ บางปี 2016 ถ้าจะไม่ได้ซื้อเลยเพราะไม่มีตังค์หมดแต่พอเข้าตลาดหลักทรัพย์มาเราก็เริ่มซื้อแล้วก็ซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีทั้งมีหลักประกันแล้วก็มีหลักประกัน CHAYO จะมีความสามารถในการซื้อหนี้แบบมีหลักประกันก็ได้และแบบไม่มีหลักประกันก็ได้นะครับ อันนี้เป็น เงินลงทุนคงเหลือ นะครับ 500,000 กว่าล้านก็เงินลงทุนคงเหลือไม่ถึง 2,000 ล้านนะครับเมื่อกี้นี้ แล้วก็อันนี้ เมื่อปีที่แล้วเราจัดเก็บลดลงนะครับจาก 48 เหลือ 40 ที่เราลดไป 20% ได้ แต่เงินลดลงไม่เยอะนะฮะ รายได้ลดไม่เยอะ อันนี้เป็นการปล่อยสินเชื่อคงเหลือก็คือ เกือบ60 ล้านบาทเราปล่อยสินเชื่อแบบไม่มีหลักประกันน้อยมากเลยฮะสัก2 ล้านกว่าบาทเองแล้วมีหนี้เสียอยู่ประมาณ 70,000 บาท แต่หนี้มีหลักประกันเราปล่อยอยู่58 ล้านบาทไม่มีหนี้เสียเลยนะครับ อันนี้ ก็จะบอกว่าพี่ถ่ายรูปเก็บไปได้กันนะครับมันจะเป็นบอกว่าเรามีรายได้จากตรงไหนบ้างนะครับรวมกันมาแล้วก็ เกือบ500เกือบ490 กว่าล้านบาท480 กว่าล้านบาท แล้วก็มีกำไรอยู่154 ล้านบาทครับคิดเป็น 32% ครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องกำไรของเรา เทรนของเราจะต่ำสุดก็คือ 28% แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 30% เดี๋ยวถ้าเผื่อพี่จะถามคำถามผมเรื่องรายได้มันจะสะท้อนไปที่กำไรเองนะครับ อันนี้ ก็ asset size จากปีที่แล้ว 1,800 ปีนี้มาเป็น 2,800 แล้ว นะครับถ้า market cap พี่ก็คูณเอาแต่ผมคิดว่าวันนี้น่าจะสัก10 กว่าบาทอย่างเงี้ยฮะคูณด้วย705 ล้านหุ้นนะครับเดี๋ยวถ้าผมพูดเสร็จผมจะเชิญชวนพี่ๆว่าวันที่31มีนาเนี่ยถ้าพี่ลงทุนกับเราอยู่เนี่ยนะฮะ หุ้น มันจะมีการแปลง warrant ที่1เนี่ยนะ warrant 1เนี่ย นะครับสมมติว่าถ้า warrant ราคา4บาทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปบวกกับการใช้สิทธิ์6บาท19ตังค์2ตัวรวมกันถ้าต่ำกว่าราคาแม่เนี่ยเชิญชวนให้พี่แปลงเพราะว่าพี่แปลงเสร็จพี่จะได้ปันผลเป็นหุ้น15ต่อ1แล้วพอได้ปันผลเสร็จเรียบร้อยปั๊บพี่จะได้ warrant ชุดใหม่ชุด2อีกหนึ่งรายการนะครับ แป๊บนึงนะครับคุณหญิงครับ หมดแล้วฮะ โอเคนี่คือการ ทางการเงินของเรานะครับเมื่อปลายปีที่แล้ว ก็ สรุปภาพรวมปีนี้ ปีที่แล้วนะฮะก็เราซื้อได้ เรา อันนี้เขาสลับหน้าปีนี้เราบอกว่าเราจะซื้อเราจะโต 25% จะซื้อนี่1,000 กว่าล้านบาทนะครับซื้อ outstanding ให้ได้ประมาณ 10,000 ล้านบาท call center เราก็จะขยาย product ให้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะขายของผ่านออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์แล้วก็ TV shop เราจัดเร่งรัดหนี้สินที่ปีที่เมื่อกี้เปิดให้ดูเราลดไป 20% ปีนี้เราจะ recover 20% จะบวกอีก 20% นะครับ แล้วก็สินเชื่อจาก50 กว่าล้านเมื่อกี้นี้นะฮะปีนี้เราจะปล่อย200นะครับเราคิดปีที่แล้วเรามีกำไรจากสินเชื่ออยู่ 500,000 บาทถ้าปีนี้เราปล่อยได้200เนี่ยกำไรมันน่าจะเพิ่มขึ้น นะพอเพิ่มขึ้นปั๊บมันจะเห็นอะไรดีเดี๋ยวปีหน้าละจะมีแผนเพิ่มเติมเรื่องสินเชื่อนะครับ ครับปีที่แล้วก็สรุปภาพให้ดูเป็นอย่างนี้นะครับมีจ่ายปันผลมีประมูลหนี้ไปได้หมื่นกว่าล้านสินทรัพย์รวม 2,800 นะครับ อันนี้นะครับแล้วก็บรรทัดสุดท้าย2บรรทัดเนี่ยนะที่ผมเรียนเชิญพี่ๆนะฮะว่า31มีนาครับเรียนเชิญคำถามได้เลยครับ
ค่ะเห็นภาพจากธุรกิจนะคะแผนดำเนินการธุรกิจของบริษัทชโยกรุ๊ปนะคะก็เห็นแล้วนะคะว่าทำธุรกิจหลากหลายเลยแต่ว่ารายได้หลักนะคะในช่วงของปีที่ผ่านมาที่เขาบอกว่าพอเจอภาวะของโควิดเข้าไปเนี่ยบริษัทมีแผนในการรับมืออยู่แล้วหรือเปล่าเพราะว่าดูจากในช่วงของปีที่ผ่านมาหรือว่าในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยรายได้ยังกลับเข้ามามีกำไรหรือว่าเติบโตธุรกิจหลักที่เป็นการบริหารสินทรัพย์ต่างๆที่เป็นบริหารหนี้นะคะ มันเติบโตจากตัวรายได้หลักในช่วงวิกฤตโควิดยังไงคะ
ครับ ปี 2562 เทียบ 2563 นะครับรายได้ 62 เนี่ยรายได้จะเป็นว่าเร่งรัดหนี้สินประมาณ 17% แล้วก็ ธุรกิจซื้อหนี้เสียเนี่ยมาประมาณอยู่ 80% ส่วน 1% ก็เป็นออนไลน์แล้วก็เป็นสินเชื่อพอปี 63 นะครับ รายได้จากเร่งรัดหนี้สินเหลือ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 11% ได้มั้งฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ 87% จะเป็นรายได้เรื่องซื้อหนี้แล้วก็ 1% กว่าๆเนี่ยจะเป็นรายได้จาก ออนไลน์แล้วก็ปล่อยสินเชื่อนะครับ เข้าใจว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการซื้อหนี้เสียเนี่ยผมยังคิดว่าน่าจะอยู่ที่ 80-85 อยู่แล้วก็ถ้าผมรักษาอัตราการเติบโตของการรับจ้างเร่งรัดหนี้สินให้ได้สัก 13-14% เนี่ยและส่วน 1% เมื่อกี้ที่เป็นเรื่องปล่อยสินเชื่อกับออนไลน์เนี่ยถ้าผมทำให้ได้ 2-3% เนี่ยบริษัทก็จะโกรธมากขึ้นแต่เราบอกแล้วปีนี้ทั้งปีเนี่ยเราจะโต 25% นะคำถามก็คือว่า โควิดเกิดกระทบอะไรกับเราบ้างอันที่หนึ่งเลยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนี่ยเราก็คลีนออฟฟิศแล้วก็ประกาศรณรงค์กับพนักงานแล้วก็ทำทุกอย่างตามที่รัฐสั่งนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือน้องๆว่า ให้ไปเที่ยวเนี่ยในที่จำกัดนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นชโยจะไม่มีการติดโควิดเลยตั้งแต่มีนาโทษทีกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนี่ยที่เราทำเนี่ยตอนนี้เราก็ทำ4ครั้งแล้วล้างแอร์ล้างอะไรก็แล้วแต่ที่คิดว่ามันคลีนแล้วก็มันสะอาดแล้วก็พนักงานเราก็ดูแลกันจริงๆจังๆแล้วก็เราไลน์ส่งกันทุกวันนะครับ รายได้ตกก็คือตามเมื่อกี้ที่บอกนะครับถึงตกก็คือตกตัว service แต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยเราไม่ตกนะครับแล้วก็สินเชื่อเราก็เริ่มมีกำไรนะครับแล้วก็ ออนไลน์ยังไม่มีกำไรออนไลน์จริงๆอ่ะถ้า PL เฉยๆเนี่ยมีกำไรแต่เพิ่นเราไปลงทุนด้าน ซื้อช่องอะฮะซื้อช่องปั๊บเนี่ยพอมีกำไรปั๊บไปโดนค่าช่องหายหมดเลย <laughs> ก็เลยต้องหาผลิตภัณฑ์เพิ่มพี่ ขอโทษที่เรียกพี่นะฮะ เราก็เลยไปหาผลิตภัณฑ์ก็เลยไปคุยกับพี่พึ่งตอนแรกใช้ของดร.เอคนเดียวแล้ว Product ไม่เยอะเพียงพอก็ไปลุยคุยกับ พี่พึ่ง DOD ก็พัฒนาได้มา4ตัวและปีนี้เนี่ยน่าจะได้มาสัก3ตัวเดี๋ยวถ้า Product มันเพิ่มมากขึ้น ไอช่องอ่ะมันก็จะเฉลี่ยเวลาแล้วก็อีกอันหนึ่งเราก็อาจจะดูว่ามีใครที่เป็นพรรคพวกเราเนี่ยมาซื้อช่วงเวลาเราไปได้บ้างเนี่ยมันก็จะทุเลาในการจ่ายเงินลงไปอันนี้คือวิธีแก้นะครับ
เบื้องต้นก็คือว่าในส่วนของธุรกิจที่เป็นเหมือนช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยตอนนี้ก็คืออาจจะต้องหาผลิตภัณฑ์เพิ่มนะคะแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าเกิดมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดไว้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
เกิดยังต้องแบกรับไว้เองอยู่นี่ตรงภาระตรงนี้ค่ะมันจะไปกระทบกับธุรกิจหลักไหม
ไม่คือค่าสื่อทีวีเนี่ยมันน้อยอย่างปีที่แล้วเนี่ยเรา ถึงที่บอกเมื่อกี้เนี่ยมันเหมือนจะขาดทุนจริงแต่จริงไม่ได้ขาดทุนนะฮะ แค่ขายเท่าไหร่ก็ยังไม่มีกำไร เพราะขายแล้วมันมีกำไรพอมีกำไรพอไปจ่ายค่าทีวีก็หมดก็เลยต้องนั่งดูแบบว่าเดี๋ยวหยุดทีวีแป๊บหนึ่ง แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็ใช้จำนวนเพิ่มเข้าไปพอเพิ่มเข้าไปก็เวลามันก็เฉลี่ยลงมามันก็กระจายคอสไปตามที่ตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างเงี้ยไอ้ที่ผมเรียนเมื่อกี้เนี่ยที่ธุรกิจที่เราทำมาเนี่ย ไม่ค่อยอย่าง Capital ก็ไม่ยังไม่ขาดทุนเลยแต่เพิ่งเมื่อกำไรปีที่แล้วที่ 500,000 อย่างตัวเนี้ยตัวที่บอกว่าทำอาหารเสริมที่ขายออนไลน์เนี่ย ก็ เสมอตัวฮะยังไม่ถึงกับขาดทุน
เป็นด้วยการเริ่มใหม่เพิ่งมาใหม่เลยนะคะธุรกิจกัญชงนะคะที่จะมีการใช้สารสกัด CBD มาพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะมีผู้ที่สนใจที่จะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะสำหรับ CHAYO กรุ๊ปในวันนี้นะคะมา showcase นะคะแผนธุรกิจในปี 2564 นะคะแผนธุรกิจในการที่จะ บริหารนะคะในเรื่องของดำเนินนโยบายต่างๆนะคะแฟนรายการรวมถึงท่านที่อยู่ในห้องนี้มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะกับทางผู้บริหาร มีไหมคะ
จากทางบ้านก็ถามมาได้เลยนะผม
จากทางบ้านนะคะเดี๋ยวแอดมินลองเช็คดูนะคะเผื่อมี แฟนรายการนะคะที่กำลังรับชมอยู่นะคะผ่าน Facebook Live นะคะ Money Club อยู่ตอนนี้นะคะก็ ตอนนี้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามานะคะจำนวนมากเหมือนกันนะคะเพราะว่าวันนี้เราจัดแบบ New Normal นะคะก็จำกัด
ครับ
ผู้ที่จะเข้ามา ร่วมฟังสัมมนาในวันนี้ด้วยนะคะในส่วนหนึ่งนะคะที่มองหาธุรกิจเสริมเพิ่มเติมหรือว่าการหาพันธมิตรเพิ่มเติมในปีนี้แผนเป็นยังไงคะ
โอเคก็ขอสรุปให้ฟังนิดหนึ่งนะที่เมื่อกี้ที่พูดเนี่ยคือหนึ่งรับจ้างตามหนี้ปีนี้โตแน่นอนนะครับ
ค่ะ
แล้วรับจ้างตามหนี้เรารับจ้างได้ทั้งแบบมีหลักประกันแล้วก็ไม่มีหลักประกันเรารับจ้างให้กับ แบงก์กับสื่อสารและโทรคมนาคมนี่คือธุรกิจที่1ธุรกิจที่2รับซื้อหนี้เสียเราซื้อหนี้ได้ทั้งแบงก์และทั้ง AMC ในแบงก์ระบบเนี่ยเมื่อกี้ท่านเห็นอยู่แล้วว่าระบบแบงก์ว่าหนี้เสียอยู่ประมาณ นี่ manage แล้วเนี่ยก็ยังเกือบ600,000 ล้านนี่ยังมี AMC ที่อยู่ใน เป็นลูกของแบงก์แล้วก็เป็น AMC ต่างประเทศที่ซื้อหนี้ไว้แล้วเนี่ยก็ยัง manage ไม่จบนะฮะเราก็สามารถซื้อได้ด้วยนี่เป็นตลาดที่ใหญ่ตามสมควรเลยแล้วก็เราก็ทำได้ดีเพราะว่าเราซื้อแบบมีหลักประกันก็ได้แล้วก็ไม่มีหลักประกันก็ได้และภายใต้ license ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาให้เราซื้อหนี้สถาบันการเงิน แต่ CHAYO เนี่ยไม่ได้ซื้อเฉพาะหนี้สถาบันการเงิน หนี้ที่เป็นบริษัทมหาชนแต่ไม่ได้ประกอบธุรกิจ license เกี่ยวกับการเงินเราก็สามารถซื้อได้ด้วยเพราะว่าเรามีอีกบริษัทหนึ่งที่สามารถซื้อได้นะครับเพราะฉะนั้น CHAYO เนี่ยจะทำได้หลายรูปแบบซื้อหลักประกันก็ได้ไม่หลักประกันก็ได้ซื้อของสถาบันการเงินก็ได้ไม่ใช่สถาบันการเงินก็ได้แต่เน้นที่สถาบันการเงิน3เราปล่อยสินเชื่อเรามี license เรื่องการปล่อยสินเชื่อนะครับทั้งนาโนทั้งพิโคแล้วก็ Personal Loan แล้วก็ปล่อยสินเชื่อแบบมีหลักประกันด้วยนะครับแล้วก็ออนไลน์ก็เมื่อกี้ที่เรียนไปก็เอาเป็นว่าที่มันมีบริษัท Joint Venture อยู่อันหนึ่งนะฮะถ้า Joint Venture เสร็จสำเร็จเนี่ยนะฮะก็น่าจะทำให้ CHAYO โตขึ้นแต่ว่ามันยังตอบอะไรมากไม่ได้นะครับ แต่ถ้าธรรมดาเนี่ย CHAYO เนี่ยโตขึ้น โตมากกว่า 25% อยู่แล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่สามารถเรียนได้
ค่ะก็อยากให้คุณสุขสันต์นะคะช่วย บอกนักลงทุนนะคะผ่านในช่องทางนี้เลยในงานสัมมนานี้เลยนะคะรวมถึงเชิญชวนนักลงทุนนะคะผ่านช่องทางของรายการสดด้วยนะคะว่าจะให้ความเชื่อมั่นกับนักลงทุนอย่างไรนะคะมีอะไรที่อยากจะบอกกับนักลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทบ้างนะคะเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ CHAYO ทำมาตั้งแต่ปี 40 นะครับประสบการณ์ของ CHAYO เนี่ยเรารับจ้างตามหนี้มาแล้วเราก็ซื้อหนี้มานะแล้วก็ธุรกิจที่ทำมา ก็ไม่มีปีไหนที่เรา ขาดทุนนะครับแล้วนับตั้งแต่ที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์มาตั้งแต่ปี 2561 วันที่ 22 มีนานะครับแล้วจนถึงวันที่ 25 ธันวาคม 2563 เนี่ยที่เราอยู่ MAI มาเราก็ เติบโตมาโดยตลอดนะครับแล้วพอจาก 25 มีนา 63 เนี่ยมาอยู่ตอนนี้มาอยู่เซ็ตแล้วนะครับนักลงทุนก็ท่านเดิมก็ยังอยู่นะฮะแต่มีท่านใหม่ก็คือพวกกองทุนเท่าที่ผมปิดสมุดบัญชีดูเนี่ยนะฮะสมุดรายชื่อผู้ถือหุ้นก็มีกองทุนใหญ่ๆเข้ามาเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสัญญาณที่ดีที่เราคิดว่าถ้าเราย้ายไปอยู่เซ็ตแล้วอะ กองทุนใหญ่ น่าจะสนใจเราเพราะเขาบอกว่าเราควรจะอยู่ ในระดับที่เขาลงทุนได้ในระดับเรดาร์ที่ลงทุนได้ CHAYO ก็ทำทันทีแล้วก็ถ้ามองปีนี้เนี่ยเราบอกเราโต 25% ปีที่แล้วเราบอกเราโต 20 แต่เราโตได้ 39 ปี 2561 เราบอกเราโต 15% เราโต 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น ก็เราก็มีความเติบโตของเรามาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับและปีนี้ 25% ที่บอกจะโตเนี่ย ผมว่าโตมากน่าจะทำได้ไม่ยากเลยจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับ CHAYO มากครับ
เชิญชวนนักลงทุนอีกสักหน่อยไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของ Warrant
ครับ
ค่ะ
ก็ ขอบพระคุณฮะ พอมีการเติบโตปั๊บเนี่ยแล้วก็ เราตั้งใจทำงานนะทีมงานแล้วก็ทีมบอร์ดของเราก็ให้นโยบายที่ ดูแลกำกับให้คำแนะนำผมคิดว่าบอร์ดก็จะเป็นบอร์ดที่ดีนะครับธุรกิจดีบอร์ดดีพวกเราตั้งใจทำงานแล้วก็สะท้อนออกมาให้เห็นในสิ่งที่เราทำ แล้วก็31มีนาเนี่ยจะถึงแปลง warrant นะครับเป็นทุนก็อย่างที่เรียนที่พี่ทราบว่า เราใช้2ตัว6บาท19 ตังค์ กับราคาหุ้น รวมกันเนี่ยจริงๆมันจะไม่ถ้าสมมติถ้าหุ้น warrant เนี่ยราคา4บาทสมมติถ้า4บาทเนี่ยมันจะมีส่วนลดอีกประมาณ 4-5% ด้วยนะเพราะว่ามันจะมี dilution ของมันอยู่แต่ผมไม่อยากลงลึกแค่ว่าถ้า4บาทบวก6บาท19 ตังค์ แล้ว เท่ากับหรือน้อยกว่าหุ้นแม่ อยากให้ท่านเชิญชวนแปลงเพราะว่าท่านจะได้เงินปันผล15ต่อ1แล้วก็ได้ warrant คือ warrant ที่เชิญชวนท่านไปแปลงเนี่ยเพราะว่า warrant เนี่ยจะแจก4ต่อ1 5ต่อ1หรือ6ต่อ1เนี่ยผมจะหยิบวันที่31มีนาเนี่ยมาเป็นตัวคำนวณแจก warrant นะครับแล้วก็การแจก warrant ครั้งนี้ก็แจกฟรีเหมือนเดิม ครับ ก็สิ่งที่เชิญชวนครับ
ค่ะได้ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณสุขสันต์ ยศะสินธุ์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท CHAYO กรุ๊ปจำกัดมหาชนในการ Show Case เสนอแผนธุรกิจในปี 2564 ด้วยนะคะ